สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ อ่าเซลล์หนึ่งครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์กมเก้าครับผม วันนี้มากับโปรโมชั่นส่งท้ายปลายปี ดอกเบี้ยศูนย์ส่งท้ายปลายปี หกห้า นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ อยากได้รถ สี่ ประตูไว้ใช้งานสักคัน ด้วยโปรโมชั่นแบบโดนๆ ดอกเบี้ยถูกๆนะครับสำหรับ รถ Revo สี่ ประตูยกสูง ครับผม สำหรับรุ่น Mid กับรุ่น High ลูกค้าสามารถ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ โดยเงื่อนไขลูกค้าจะต้องดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สูงสุด แปดสิบสี่ งวด นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่งบน้อยนะครับ รถรุ่นนี้เป็น Revo สองจุดสี่ Mid นะครับ เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเกียร์ออโต้ก็ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับผม ลูกค้าสามารถผ่อนเริ่มอาดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ และสามารถเลือกรับดอกเบี้ยถูกสุดที่ ศูนย์จุดห้าห้า ครับผม ผ่อน เจ็ด ปี นั่นแหละ ผ่อน เจ็ด ปีได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้ลงในส่วนของสเปคอย่างอื่นมากมายนะครับ แต่ก็จะมาแนะนำ ตัวรถคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับ ตัวรถตัวนี้เป็น Revo สี่ ประตูนะครับ สองจุดสี่ มิตร เกียร์ธรรมดานะครับหก เกียร์ธรรมดา หก สปีดครับผม เป็นตัวโฉมมินิโลโก้แล้วครับ มินิโลโก้ มินิโลโก้ก็ตัวรถก็จะสวยขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ change มาแล้ว สังเกตดูไฟด้านหน้าครับ ไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับผม ให้การให้ความสว่างยามค่ำคืนได้ดีที่สุดนะครับ ด้านล่าง ในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ระบบความปลอดภัยที่มากับรุ่นนี้นะครับ เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์มีทั้งหมดหกจุดแล้วก็คือด้านด้านหน้า ด้านหน้าสองจุดนะครับแล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมสังเกตดูที่บอกว่ามินิโลโก้ มันสวยยังไงเรามาดูกัน เป็นไงบ้างครับนะหล่อเท่กว่าเดิมครับผม อ่ามินิโลโก้เลย แต่ก็คือการตกแต่งก็ไม่เหมือนโลโก้นะครับผม ตัวการตกแต่งก็เกือบเกือบ สังเกตดูมีการตกแต่งซุ้มล้อให้แล้วเหมือนโลโก้เลยครับแค่ไม่มี roll bar ครับผมตัวล้อล้อก็เป็นล้ออลลอยแบบ two-tone นะครับปัดเงา two-tone ขอบสิบแปดครับผม กระจกมองข้างพร้อมแถบไฟเลี้ยวครอบด้วยโครเมียมนะครับ ตัวรถรุ่นนี้นะครับก็คือผมเตรียมจะส่งมอบให้ลูกค้าแหละแต่ก็คือ เอามาถ่ายก็คือยังตกแต่งไม่เสร็จแหละนะครับแต่ก็คือเอามา ทำตัวคลิปตัวนี้ก่อนนะครับลูกค้า รับดอกเบี้ยศูนย์ไปแล้วนะครับก็ได้ของแถมตกแต่งอีกนะครับผมของแถมอย่างอื่นอีกครบเลยนะครับ แต่ตัวนี้มีมามีฟิล์ม ติดตั้งมาให้แล้วนะครับคันนี้ติดตั้งอยู่ที่ บ้านบานหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบอันนี้เป็นลูกค้า feedback มาเลยนะครับแล้วก็ของแถมอย่างอื่นอีกมากมายเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ตัวรถ มี การติดตั้งก็คือมือจับแบบโครเมียมนะครับตัวนี้ผมมีตัวเบ้ารองมือแบบ Kevlar ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยครับผมแต่ก็คือติดตั้งมาก็จะสวยครับผมแล้วเราไปดูด้านข้างด้านท้ายของตัวรถกัน ครับผม ครับนี่เป็นซุ้มล้อด้านหลังครับ ตัวถังน้ำมันนะครับ รองรับในส่วนของเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดความจุอยู่ที่แปดสิบลิตรนะครับโอเคไปดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายที่บอกเมื่อกี้นะครับเซ็นเซอร์หลัง มีให้สี่จุด ครับผมระบบความปลอดภัยก็ มีกล้องมองหลังให้นะครับมือจับด้านท้ายก็จะเป็นแถบโครเมียมเลยขนาดใหญ่ ครับผม แล้วก็มีการติดตั้งกระบะ liner แท้ของ Toyota นะครับ กระบะ liner แท้ของ Toyota ครับผม ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยครับผมแล้วก็ ติดตั้งตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ มีการตัวช่วยผ่อนแรงฝาท้ายนะครับถือว่าเบามากๆนะครับติดตั้งตัวนี้เข้าไปแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูภายในตัวของตัวรถกันนะครับ โอเคดูภายในตัวรถกัน ภายในตัวรถนะครับ เหมือนที่บอกนะครับตัวนี้เรา minor change กันมาแล้วก็คือเบาะในส่วนของฝั่งคนขับสามารถปรับไฟฟ้ากันแล้ว ปรับไฟฟ้าได้แล้ว ตัวจอนะครับจอก็รองรับ Apple CarPlay พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ เกียร์นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ ธรรมดาหก speed นะครับ ห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับ ห้องโดยสารด้านหลัง ครับผม นะกว้างขวางกว้างขวางมากนะครับตัวนี้ ครับผมท้ายนี้เดี๋ยวมาเน้นย้ำในส่วนโปรโมชั่นกันอีกรอบนะครับ อย่าลืมนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาว สูงสุดได้เจ็ดปีก็คือแปดสิบสี่งวดหรือว่าลูกค้าท่านใดที่งบน้อย ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผ่อนสูงสุดแปดสิบสี่งวดรับดอกเบี้ยถูกสุดๆที่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับอันนี้ก็ผ่อนยาวแปดสิบสี่งวดเหมือนกันลูกค้าท่านท่านใดสนใจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่าง นะครับ สนใจก็ทักมาโทรมาปรึกษารายละเอียดนะครับไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้นะครับยินดีให้คำปรึกษา ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ครับผมขอบคุณครับ